สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่หมอนะคะ น้อมรับเอาพลังงานดีจากแม่หมอวันนี้นะคะ คนที่ผ่านมาเจอคลิปแม่หมอ แม่หมอนะคะ ขอให้คุณมองให้เห็นโอกาสนะคะ แล้วก็จะมีคนหยิบยื่นสิ่งดีมาให้ ขอให้พึงพอใจในสิ่งที่มีค่ะ และก็ก้าวไปข้างหน้า ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เพราะเป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่มีทักษะอยู่แล้ว แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในสิ่งที่ตัวเองทำค่ะ มีความพยายาม แล้วก็มีความอดทนทุ่มเทใส่ใจในสิ่งที่ตัวเองทำมากๆค่ะ มีโอกาสสร้างรายได้ แล้วก็เป็นคนที่มีโชคลาภค่ะ มีความมั่นคงทางด้านการเงินนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรือง มีความสุขค่ะ มีความสะดวกสบายในชีวิตนะคะ แล้วก็มีความสำเร็จหรือได้เริ่มต้นสิ่งดีๆค่ะ มีความรักที่ดี มีผู้อุปถัมภ์นะคะ แล้วก็มีความสะดวกสบาย มีอำนาจ แล้วก็เป็นผู้ที่ดูแลผู้อื่นได้ดีค่ะ ให้ระวังการขัดแย้งนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงไม่ปะทะ หากมีปัญหาให้ใช้สตินำทางและจะพบความร่ำรวย ความมั่นคง แล้วก็มีความสะดวกนะคะ เป็นคนที่ใจกว้างอยู่แล้ว แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ มักได้รับการช่วยเหลือกับคนรอบข้างอยู่เสมอค่ะ เพราะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล เป็นคนที่โน้มน้าวใจคนได้ดีด้วยคำพูดของตัวเองนะคะ เป็นคนที่มากด้วยประสบการณ์ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่แบกภาระมีงานเยอะนะคะ ช่วงนี้เป็นคนที่ทำงานหลายอย่างพร้อมๆกันค่ะ มีความรับผิดชอบที่หนักค่ะ แล้วก็ให้ balance ความสมดุล ปรับสมดุล ปรับเปลี่ยนให้ตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันค่ะ ขยับขยายตัวเองเพื่อพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้าที่จะมาถึงนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีแรงบันดาลใจดีๆ อยู่เสมอ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ อยู่เสมอค่ะ แล้วก็มีโอกาสดีๆ เข้ามาอยู่เสมอค่ะ มีความอุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ วันนี้ก็น้อมรับเอาพลังงานดีจากแม่หมอเช่นเดิมค่ะ แด่กัลยาณมิตรทุกท่าน แล้วก็แด่ผู้มีบุญสัมพันธ์กันกับแม่หมอนะคะ น้อมรับเอาสิ่งดีๆไปด้วยกันค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านเช่นเดิมนะคะ